มาครับมาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม พบกับคุณแมนสองนะครับ คุณแมนสอง แต้มพันสี่ หกสิบสองนะครับอะไรครับเนี่ย ทิมเบี้ยสูงเลยเหรอ ไวไปเปล่า ผมกินนี่ก่อนเลยแล้วกัน นะ เขามาไวไปเปล่า หึ เขามาไวไปไหม นะครับ เป็นหมากแดงนะแล้วมาเล่นเบี้ยสูงเนี่ย มันจะเสียจังหวะได้นะครับเนี่ย ถ้ายังขึ้นมาไม่พร้อม ถ้าเดินโคขึ้นมาก็เสร็จผมเลยนะเนี่ย กินตรงนู้นก่อนเฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ถอยกลับมา ผูกทันไหมไม่ทันนะครับผมก็ได้กินอีกเนี่ยโหเบี้ยก็หายไปหมดเลยนะ แป๊บเดียวขวาดเบี้ย ไม่ครับไม่ไม่ไม่ทางไม่ทันนะ ผมเก็บหมดเลยนะเบี้ย เบี้ยเขาจะหายไปห้าตัวเลย นะครับมาขึ้นมา ขึ้นมาก็แทงกินอีกเอา โอ้กินสองทนทนไม่ได้เลยใช่ไหมครับมา อ่าแทงม้าไป อืม นะครับมานี่ อย่าบอกว่าเอาเรือมาจับนะ ไล่ม้าไปก่อนนะดูวุ่นวาย กินกิน กินม้าเลยนะครับเหมือนเขาจะ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ แต้มเขานะ ยัง แต่แต้มต้องพันสี่แล้วนะพูดถึงนะ มานี่ครับ แลกให้หมดเลยนะ ให้กินเลยนะผมกินเบี้ยริม โคนขึ้นไปก่อน เปิดลูกเราอีกนะครับเรามาตานี้เลย <coughs> ผมกินตัวนี้ ผมกินตัวนี้ กินไป ลุกไหม ถ้าลุกเอาเรือปิดนะครับ กินครับ กินครับ ต่อเลยครับ ปิดครับ ไป วันนี้ครับ จะกินตัวไหนดี เลือกกินตัวนั้นก่อนใช่ไหมงั้นไม่ให้กินครับ มานี่ครับ เดี๋ยวเข้ามาติดนะครับ ลุกกินเรือนะครับ ลุกครับ อืม กินเรือ ปิดไว้ครับอืม ขาดไปหน่อยนะครับเกมนี้อืม ลุกเข้าไป แต่แต้มเขาต้องระดับพันสี่แล้วนะพูดถึงนะ ก็ไม่น้อยนะครับ กดนะครับ ไม่ยังไม่กดนะครับผู้ต่อสู้ยังไม่กดยอมนะ ถ้ายังไม่กดเราก็ต้องเดินต่อไปอะครับ ลุกเข้าไปครับ ลุกเพื่ออะไรวะ อืม โอเคนะครับผม มาครับ มาชมอีกสักหนึ่งกระดานนะ เกมเมื่อกี้นี้จบไวไปนิดนึงนะครับ หกนาที ก็ไม่ไวนะครับ หกนาที อันนี้มาพบกับคุณมาฝึกกัน ดีครับ ผมก็ฝึกด้วยนะครับ คุณมาฝึกกันแต้มพันหก ศูนย์หกนะ อืม ก็น่าจะฝึกมาพอสมควรแล้วนะครับ แต้มระดับนี้ มาคู่ต่อสู้ขึ้นม้าโยงขวานะครับ เหมือนกันเลยนะ ม้าโยงขวามาตรฐานนะ อ่า เรามานี่ก่อนนะครับ เรากินนี่ อืม กินครับ คู่ต่อสู้ เคยแก้หมากนี้ไหมอ่ะ คู่ต่อสู้ต้องเคยแก้หมากนี้ไหมลุกเข้าไปมากดไว้เลยนะครับ <coughs> เราเราไม่แทงด้วยนะ เราไม่แทงเบี้ยหน้าขุนเราเนี่ย หน้าเม็ดเราเนี่ยขึ้นไปปิดเนี่ยไม่นะ ไปกี้นี้นะครับ เราแทเราเดินเม็ดขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยแทงตัวนี้นะครับ อืม กินตัวนี้เรา เสียดายจัง ไม่อยากเปิดเบี้ยตัวนี้เลย มา เออม้ากลับมากินได้นี่เนาะ พูดถึง อืม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเพราะโคนเขาจะมาไง นะครับ พอโคนเขามามัน อ้าว เสียเบี้ยตัวริมอีกนะครับ ไม่เป็นไร เดินหลุดจังวะ จริงๆเมื่อกี้ผมต้องเอาม้ากลับมากินนะ มันถึงจะดีนะ เพราะว่าเบี้ยคู่ตัวนี้มัน มันขาลอยด้วย ให้กินนะครับ กินเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลย นะ อืม แล้วผมมาขนขึ้นไป กดเราแล้วครับ เราแทงไปก่อนเลยครับ กดเราแทงไปก่อนเลยนะอืม แทงปีครับ ผูกไว้ อืม คุณมาฝึกกันนี่ เดินดีนะครับ เข้ากดดันเรา เดี๋ยวเราต้อง ต้องไว้นี่แล้วนะพูดถึง ต้องเดินม้ากลับแล้วนะพูดถึงมันไม่มีประโยชน์ครับม้าอยู่ตรงนั้น นะครับ กันเรือเขาด้วย นะ เราต้องกันเรือเขาด้วย มานี่ก่อนครับ เราจะ เอาผูกเบี้ยตัวไหนดีอะ เบี้ยริมหรือเบี้ยกลาง ถ้าเบี้ยริมใช่ไหมเบี้ยริมยากตรงจุดโฟกัสตรงนี้ดีกว่านะ ลุกเข้าไปครับ มา <coughs> มาแล้วจ้ามาแล้ว เขาทิ่มขึ้นมานี้ผมลุกกินเลยนะครับ ไม่ต้องออกก่อนไหม อ๋อทางนู้นได้นะ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นต่อไป ผมเดินให้กินเลยนะ มันวุ่นวายอ่ะ ตรงนี้นะ อืม กินเบี้ยเร็มเลยนะครับ ผมลุกเลย ผมหงายไปก่อนนะ เขาจะมาโคนคู่แล้ว ก็ตั้งใจให้กินเลยนะ พูดถึง ไล่ม้าไปก่อน ม้าก็จะต้องมีประเด็นนิดนึงนะครับ อืม ถ้าเรากินนี่ โอ้โห มันต้อง ต้องกินตัวนี้นะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นแย่ อ้าว ถ้างั้นเสร็จสิครับ เมื่อมาลุกผมนี่ม้าก็หายสิ นะ ลุกผมม้าหายนะ อืม กินครับ มาแค่นี้เอาไม่อยู่นะ ผมลุกก่อนเลย ครับ ผมกินลุกไปอีก หลบดีๆนะครับ โดนตาคาดนะ โอเค คู่ต่อสู้ขอยอมนะครับ ขอบคุณครับ